สนับสนุนขี่เที่ยวกินโดย Doriz พลัส อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย
โอเคทุกคนเมื่อวานก็ เขาเรียกว่าพับตัดแล้วกันครับกินข้าวที่วังทรายซีฟู้ดเสร็จก็เลิกจนลืมถ่ายแล้วตอนนี้ก็กำลังเช็คเอาท์ออกจากอ่าวนางบุรีรีสอร์ทนะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางไปนครไปเจอเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนมัธยมนะครับตอนนี้ขี่เที่ยวกินก็จะลาจังหวัดกระบี่นะครับอ่าวนางเพราะว่าที่นี่เนี่ยมาทุกปีนะครับมากระบี่ก็มาพักที่อ่าวนางแต่ว่าตอนนี้ก็เงียบเหงาคนกระบี่กับคนภูเก็ตก็น่ารักนะครับเรามาเที่ยวแล้วก็มาอุดหนุนเศรษฐกิจที่นี่ให้ฟื้นฟูกันเยอะๆนะครับก็ขี่เที่ยวกินถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกแหละก็เอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่นครนะครับตอนนี้ก็ bye bye ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดธาตุน้อยนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอช้างกลางที่วัดนี้เป็นวัดของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับเป็นที่เคารพสักการะของคนจังหวัดนครนะครับแล้วก็คนใต้นะครับผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำบุญแล้วก็สักการะพ่อท่านคล้ายนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆกันต่อที่อำเภอพรหมคีรีนะครับเดี๋ยวขอไปทำบุญก่อนนะครับ ไปเลยไป ตอนนี้ก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับก็จะมีเจดีย์แล้วก็พระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับเดี๋ยวก็จะไปทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพภายในวัดมาให้ดูนะครับโอเคไปเลยไป ตอนนี้ก็เข้ามาที่ฐานเจดีย์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไหว้พ่อท่านคล้ายที่ข้างล่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วพ่อข้างหลังเห็นไหมเมฆฝนแล้วเนี่ย น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทาง ไปอำเภอพรหมคีรีนะครับไปบ้านของเพื่อนสมัยมัธยมของผมนะครับเดินทางก่อนแป๊บเลยไปแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง Copter Resort นะครับ แล้วก็มันมีร้านกาแฟชื่อลินคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวก่อนที่จะไปหาเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเดินทางแต่แวะเข้ามาดูภายในรีสอร์ท โอ้เป็นรีสอร์ทที่โคตรชิลเลย ข้างบนก็เป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรีสอร์ท นี่คนน่ามาพักอ่ะ วันไหนที่ได้มาพัก เดี๋ยวเราจะรีวิวกันให้อีกที อันนี้เราพากันมาชมก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินทางเข้าจังหวัดนครก่อนไปอำเภอพรหมคีรีนะครับ ไปหาเพื่อน โอเค บ๊ายบาย เจอกัน สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ มาถึงบ้านเพื่อนแล้ว นี่ให้ดูสาวๆของผมครับผม นี่ยังไง เฮ้ยบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อย ไอ้เหี้ยเกิด เฮ้ยเร็ว
หน้าตาไม่พร้อม
โอเคครับผมเดี๋ยวขอนั่งเมาส์มอยก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ คนนี้เป็นคุณครูนะครับ เมื่อก่อนนี่ โอ้ไม่อยากบรรยาย ไม่น่าเชื่อโตมาเป็นคุณครู แม่นั่งหัวเราะอยู่ข้างหลัง โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปไหนค่อยว่ากันอีกทีสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Copter Chill Resort นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ขอเข้าไปที่พักแล้วเดี๋ยวจะรีวิวในห้องให้ดูนะครับ ที่นี่ก็โอเคเลย สถานที่ดีนะครับ แล้วก็มีหลายรีสอร์ทรวมอยู่ในที่เดียวนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูไปชมกันว่าที่รีสอร์ทมีอะไรบ้าง แล้วก็สถานที่เป็นยังไงโอเคไหมนะครับ โอเค มาเลยไป Copter Chill Resort ก็อยู่ที่ริมถนนเส้นลาสกาช้างกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าบริเวณนี้เป็นไงบ้างร่มรื่นดีไหมโอเค ไปดูกัน เดินเข้ามาภายในรีสอร์ทก็จะเจอ reception นะครับ เอาไว้ติดต่อห้องพักนะครับ ก็บริเวณกว้างขวางเลย นี่ไง แล้วก็เข้ามาก็จะเจอ สระน้ำนะครับ ที่มีห้องพักอยู่ด้วยมากนี่ เหมือนพูลวิลล่านะครับ แล้วก็เป็นทางลาดลงไปนะครับ เป็นห้องพัก ผมว่าเป็นรีสอร์ทที่โอเคเลยล่ะ มีห้องพักแบบยกพื้นสูงขึ้นไปนะครับ อันนี้เห็นเขาบอกว่า 1,500นะครับ ส่วนห้องพักของเราคืนนี้ก็ จะเป็นอันนี้ นี่นะครับ บรรยากาศภายในรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทที่ สร้างไว้มีดีไซน์ดี ทางเดินเชื่อมต่อระหว่างห้องพักนะครับ ก็จะสร้างเป็นสะพาน นี่ฮะ แล้วก็มีห้องพักอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นลินคาเฟ่ที่วันก่อนผมมานั่ง นะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นลินรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทริมน้ำที่ถ่ายให้ดู นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะปาร์ตี้ตรงนั้นแหละนะที่ถังชมพูอ่ะ โอเคพาเดินทัวร์รีสอร์ทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูห้องพักกันนะครับว่า เป็นไงบ้าง เข้ามาดูในห้องพักนะครับคุณผู้ชมก็ ห้องพักของ Copter Chill Resort นะครับตอนนี้เป็นแบบห้องแบบ type เดี่ยวนะครับเป็นห้องกระทัดรัดคืนละ800นะครับแจ่มเลยทีเดียวถือว่าขนาดห้องเนี่ยโอเคนะครับ ใครที่มาพักใกล้ๆกับหมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับ ก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่โอเคนะครับในรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นหลายรีสอร์ทรวมกันเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันเป็นเครือญาติกันนะครับเราก็มาดูบรรยากาศภายในห้องพักนะครับเป็นห้องพักที่โอเคเลย นี่นะครับห้องพักก็จะเป็น เตียงเดี่ยวนะครับห้องผมแบบเป็นเตียงเดี่ยวมีแบบเตียงคู่ด้วยเตียงคู่เนี่ยเหมาะสำหรับการมาพักกับเพื่อนเพื่อนฝูงนะครับก็นอนแยกเตียงกันจะได้ไม่รบกวนกันนะครับเนี่ย ขนาดไซส์ห้องพักก็โอเคน่ารักน่ารักกระทัดรัดนะครับเตียงมีที่แขวน เสื้อผ้าแล้วก็มีอ่างล้างมือเล็กๆข้างนอกห้องน้ำนะครับห้องพักแต่งได้โอเคเลย แล้วก็นี่ห้องน้ำใหญ่โตกว้างเลย นะครับ ถือว่าเป็นห้องพักในราคา800ที่โอเคครับ มุมไปกับมันกิมาเก้ามันกับอูมาเอลเอล
ริวทำไมริวมองแรงขนาดนั้น
เอล อูแต่มันเอลอี เอลเอลอี พอแล้ว โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร
อกหักอกหัก
อยู่เพียงข้างกายและหายใจ
เปิดตาด้วยมึง
คุณนอนก็ได้
ง่วงก็ไปนอน ชอบมึงถ่ายมันไปเลยมันชอบ บ้าบ้ามันชอบ
กี้มึงเต้นเป็นเพื่อนบ้างตา
ไม่ คนไม่ค่อยดีเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ ขาดหุ้น
ก็ เฮ้ยเหี้ยพอแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับผู้ชม ตอนนี้ก็8 โมงกว่าครับมื้อเช้าของ Copter Chill Resort เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละครับมาเสิร์ฟถึงหน้าห้องเลย สาวๆตื่นแล้วครับเนี่ย
เอาอะไร
กินนี้เลยเฮ้ยยูทูบเบอร์มาเว้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวถ้าไงขอกินมื้อเช้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยูทูบเบอร์ ตอนนี้โอ้โหตอนนี้ออกสื่อได้แล้ว
เมื่อกี้ออกสื่อไม่ได้ตอนนี้สวยแล้ว
เมื่อเช้านี้รีบมุดออกหนีออกจากกล้องเลยทันทีตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอพิปูนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสมทบกับสาวๆ
แหม ไม่ค่อยเลยนะไม่ค่อยเลยนะ
พอดีเดี๋ยวผมต้องเข้าไปเยี่ยมญาติที่บ้านย่าก่อน
เอามีญาติด้วยเหรอ
มีครับมี <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวก็จะออกจาก Copter Chill Resort แล้ว นี่เห็นไหมมีเพื่อนๆมานี่โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนเจอกัน bye สวัสดีครับคุณผู้ชมของเพจขี่เที่ยวกินตอนนี้เราก็มาถึงที่อ่างเก็บน้ำกระทูนนะครับอำเภอพิปูนใช่ป่ะ พิปูนใช่ป่ะอ๋อเพื่อน
ใช่อำเภอพิปูนค่ะ
คุณครูเป็นพิธีกรรับเชิญให้หน่อยดิคุณครูที่นี่ที่ไหนครับ
<laughs> ที่นี่ธารารินค่ะที่กระทูนนะคะอำเภอพิปูนค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าถิ่นครับผมเจ้าถิ่นดูท่าทางจะเขินขออนุญาตนะครับ <laughs> วันนี้ก็มานอนที่อ่างเก็บน้ำนี้นะครับเดี๋ยวถ้าไงเราจะเก็บบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำกระทูนให้มันดูนะครับโอเคไปดูกันเลย ตรงนี้ก็เป็นห้องพักนะครับเป็นรีสอร์ทชื่อธารารินรีสอร์ทนะครับ ห้องพักก็ห้องละพันสบายสบายชิลๆนะครับ นี่เป็นร้านอาหารของรีสอร์ทนี้นะครับ นี่สั่งกาแฟเสิร์ฟถึงหน้าห้องเลยเลยทีเดียวเชียว ยูทูบเบอร์สวัสดียูทูบเบอร์ <laughs> ครับตอนนี้เดี๋ยวก็เราพาเดินไปตรงที่ระเบียงที่เราจะใช้กินข้าวกันเย็นนี้นะครับ ชิลมากชิลมากบอกเลยขอบอกว่าชิลมาก นี่แล้วก็จะเห็นวิวนะครับเห็นไหม วิวริมอ่างเก็บน้ำกระทูน ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่นะครับก็ เรามา เดินพามาดูก่อนรอแดดลงนิดนิดหน่อยหน่อยสัก 5-6 โมงนะครับก็จะมานั่งตรงนี้กันแล้วก็คืนนี้เราก็จะปาร์ตี้กันตรงนี้แหละนี่ เป็น เห็นวิวด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอตัว ไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนสักแป๊บตอนนี้อยู่มาเช็คอินที่อ่างเก็บน้ำกระทูน ไปเลยพักผ่อนแล้ว สวัสดียูทูบเบอร์ <laughs> เฮ้ยอ้อมทำไมมึงกลายเป็นคนเรียบร้อยไปแล้ว ครับตอนนี้ก็เป็นวันเดินทางกำลังจะแยกย้ายกันกลับแล้วก็เดี๋ยว ปีหน้าก็จะเจอกันใหม่
ปีหน้าไม่เจอกันแล้วว่าเพื่อนไม่คบ
จะเลิกคบเพราะทริปนี้เลยนะตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางขึ้นกรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในร้านคาเฟ่เพราะว่าเมื่อวานยังไม่ถ่ายเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะแยกย้ายกับเพื่อนตรงนี้เลย สรุปทริป64ปีนี้ก็มากันน้อยนะครับเพราะว่าโควิดนะครับโอเคขอตัวอนุญาตเดินทางก่อนนะครับ อ้าวสวัสดีครับผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับทริปใต้ของเราปีนี้ก็จบลงแล้วนะครับทริปใต้นี้มีอะไรบ้างก็ได้เห็นกันไปแล้วเนาะว่าไปไหนแล้วก็ไปกินอะไรแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็ขอให้ผู้ชมติดตามชมเพจขี่เที่ยวกินนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการพาไปรีวิวสถานที่เที่ยวต่างๆที่บางครั้งท่านผู้ชมยังไม่เคยไปเราก็จะได้พาไปนะครับโอเคติดตาม EP หน้านะครับแล้วเจอกันใหม่ครับขี่เที่ยวกิน